มาดูคันนี้นะครับ รถยกมา2 นิ้วนะครับผมแต่ไม่ได้เปลี่ยนปีกนก เป็นปีกนกเดิมนะอันนี้มาเปลี่ยนปีกนกนะครับ up step เป็นปีกนกปรับองศาของโยงนะฮะ นี่นะฮะคือปีกนกปรับองศามันจะองศาของ ลูกหมากเนี่ยมันจะดีขึ้น นะฮะเดี๋ยวเราไปดูปีกนกเดิม เทียบกับปีกนกเดิมกัน นี่ฮะดูองศา นะองศาจากปีกนกเดิม นะครับ นี่ นะฮะ นี่ปีกนกเดิมองศาจะอย่างนี้เนี่ยดูเทียบกันเลยอันนี้ปีกนกปรับองศานะฮะ นะครับ มาดูตอนที่ใส่ปีกนกเดิมอยู่บนรถ เนี่ยฮะ อันนี้เรากำลังถอดนะข้างนี้แล้วมันจะ หักลงนะครับผมนะแล้วเวลารถยกมาองศามันก็ไม่ได้นะครับ มันจะงัดนะครับ ทางที่ดีก็ควรเปลี่ยนนะฮะ ตัวเนี้ยปีกนกปรับองศาควรเปลี่ยนนะฮะเนี่ยฮะ องศาของลูกหมากนะมันจะดีขึ้นนะครับผม คันนี้ลูกค้ามาจาก บ่อวินระยอง มีเปลี่ยนยางด้วยนะครับมาดูยาง 33นะ ยางตัวนี้เป็นยางโอตานินะฮะเป็นยางโอตานิ อันนี้ใส่ไปละข้างหน้าเปลี่ยนปีกนก ยางโอตานิตัวนี้นะครับเป็น SA 5000นะ MT ปี25นะฮะตอนนี้ราคาถูกมากๆนะฮะเราจัดแบบให้ถูกๆเลย นะครับผมเป็นยาง33นะขอบ20นะฮะมีประกันให้ด้วยบาดบวมแตกฉีกนะครับผมนะเราทำประกันให้ด้วยเป็นประกันอุบัติเหตุบาดบวมแตกฉีกเปลี่ยนใหม่ฟรีนะไม่ต้องรอนานเลย ค่ายนี้ผมยอมรับเลยการเคลมนี้สุดยอด เนี่ยขายดีด้วยผมบอกเลยยางตัวนี้มันเทียบเท่ากับยางจีนได้เลยนะ ถึงหมายถึงราคาสู้ยางจีนได้นะฮะแต่คุณภาพผมว่า work อยู่นะ เป็นยางไทยนะโอตานินะฮะ นี่นะครับ นี่ อันนี้ก็ใส่ถ่วงฟรีนะครับผม รับประกัน โอเคเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จ โอเคครับ